เรนาโซ มอเตอร์เปิดตัว Lamborghini Huracan EVO Rear-Wheel Drive เอาใจสาวกกระทิงดุ ราคาเริ่มต้น สิบเก้าจุดแปด ล้านบาท เรนาโซ มอเตอร์เอาใจสาวกกระทิงดุในเมืองไทยครั้งใหญ่ ด้วยการเปิดตัว Lamborghini Huracan EVO Rear-Wheel Drive ขับเคลื่อนล้อหลังอย่างเป็นทางการ สืบทอดดีไซน์อันทรงพลังของเครื่องยนต์ วี สิบ ขับเคลื่อนด้วยพละกำลัง หกร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ซึ่งถูกส่งตรงไปที่ล้อคู่หลัง เพื่ออรรถรสสูงสุดแห่งการขับขี่ มีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง สามจุดสาม วินาที และยังสามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดถึง สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะเต็มเปี่ยมไปด้วยสมรรถนะบนทางตรง แต่ Huracan EVO Rear-Wheel Drive ยังใส่ใจกับดีไซน์ใหม่เฉพาะตัว ด้วยชุด Aerodynamic ใหม่ มีการติดตั้งลิ้นกันชนหน้าที่ผลิตขึ้นมาเฉพาะเพื่อความสมบูรณ์แบบและครีบแนวตั้งภายในช่องดักลมขนาดใหญ่ด้านหน้า กันชนหลังสีดำ high gloss ติดตั้งเข้ากับ diffuser เฉพาะสำหรับ Huracan EVO Rear-Wheel Drive และยังขับขี่ได้ง่าย สนุกและปลอดภัยด้วยเทคโนโลยี พี ที ซี เอส ระบบ Traction Control แบบใหม่ที่มีเฉพาะใน Huracan EVO Rear-Wheel Drive เท่านั้น โครงสร้างตัวถังแบบไฮบริดน้ำหนักเบาของ Huracan EVO Rear-Wheel Drive ผสมผสานด้วยวัสดุอลูมิเนียมและคาร์บอน จึงทำให้ตัวรถมีน้ำหนักเพียง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า กิโลกรัม และแรงม้าต่อน้ำหนักต่ำถึง สองจุดสองแปด กิโลกรัมต่อแรงม้า การกระจายน้ำหนักด้านหน้าที่ สี่สิบ และหลังที่ หกสิบ ช่วยให้การยึดเกาะด้านท้ายทำได้ดีมากยิ่งขึ้น ระบบพวงมาลัยแปรผัน Lamborghini Dynamic Steering หรือ แอล ดี เอส ถูกออกแบบและปรับตั้งเพื่อให้เหมาะสมกับ Huracan EVO Rear-Wheel Drive โดยเฉพาะเพื่อให้ได้การตอบสนองที่เป็นธรรมชาติและแม่นยำที่สุด ระบบส่งกำลังผ่านเกียร์คลัตช์คู่ เจ็ด สปีด ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์มีความกระชับ และยังมาพร้อมระบบ Launch Control เพื่ออัตราเร่งสูงสุดเมื่อออกตัวจากหยุดนิ่ง ภายในห้องโดยสารติดตั้งจอทัชสกรีนขนาด แปดจุดสี่ นิ้ว ซึ่งควบคุมทุกฟังก์ชันของตัวรถ รวมถึงการจัดการระบบเชื่อมต่อทั้งโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต และ Apple CarPlay ตัวรถทั้งภายในและภายนอก สามารถสะท้อนบุคลิกและไลฟ์สไตล์ของเจ้าของรถ ด้วยโปรแกรม Ad Personam อาทิ สีตัวรถและลวดลายต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวสีใหม่ อย่าง Giallo Belenus หรือสีเหลืองกับชุดเบาะหนัง และสีวัสดุลวดลายภายในของ Alcantara ที่จับคู่เข้ากันกับสีตัวถังอย่างลงตัว เพื่อเสริมบุคลิกของรถอย่างชัดเจน สาวกกระทิงดุสามารถร่วมสัมผัสความหรูหราโฉบเฉี่ยวดุดัน ของ Huracan EVO Rear-Wheel Drive ได้ที่ Lamborghini กรุงเทพ โชว์รูมและศูนย์บริการครบวงจร ขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียแปซิฟิก โดยราคาเริ่มต้นที่ สิบเก้าจุดแปด ล้านบาท